ฝูงปลาลูกคอกพี่น้อง เห็นบ่ ฝูงปลาลูกคอก ปลาช่อน โอ้ บ่มาทางนี้ ไม่มาทางนี้นะคะทุกคน มันไปทางพุ้น โอ้ มาอยู่ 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 มาอยู่พี่น้อง ถ้าเบิ่ง โอ้ มันไปทางพุ้นอีกแล้ว มันไปทางพุ้น พุ้น พุ้น โอ้ มันไปทางพุ้น มันบ่มาพี้ <laughs> มันไม่มาทางนี้ทุกคน มาบ่ มาบ่ บ่มาซ้ำ โอ้ มาอยู่ มาอยู่ เลี้ยวกลับไสอีกแล้วบัดนี้ ไปทางพุ้นอีกแล้ว ไปทางพุ้นแล้ว โอ้ มาแล้ว มาแล้ว มันก็มาให้เราถ่ายอยู่นะทุกคน เห็นไหม มันก็ค่อยๆไหลมา มันก็ค่อยลอยมา เนี่ย เห็นไหม มันก็มาบ่อนใกล้ๆเฮาอยู่ เด้ เบิ่งทุกคน นั่นมาแล้ว มาแล้ว ยังไง มันมาแล้ว ปลาธรรมชาตินะคะทุกคน ปลาธรรมชาติ เด้ มันมาแล้ว ใช้เวลาแหน่จักหน่อย เด้ สงสัยคิดว่าเฮาเป็นแม่มันบ่ <laughs> ใช้เวลาแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เบิ่งพุ้นนะ แต่ว่าหากแม่มันกะลอยนำอยู่ ปลาค่อโตน้อยๆ หนึ่งเด้อพี่น้อง โตบ่ใหญ่ จะมาทางนี้ไหม มันไปทางนู้นแล้วนู่น นู่น มันไปนู่นแล้ว นู่น มันไปนู่นแล้ว นู่น ลอยไปนู่นแล้ว ไม่มาทางนี้แล้ว ไม่มาแล้ว มันไปแล้วนู่น มาบ่ เอ้ย มันไปทางพุ้น <laughs> มันไปทางพุ้นแล้ว ไปแล้ว